เราเจอก้อนขี้งัวด้วย แต่บรรยากาศดีมาก ขึ้นบันไดกัน ไปดูกันต่อว่ามีอะไรให้เราดูกัน ดอกไม้ก็สวย เฮ้ย คนก็สวยเหมือนกัน เก่งกันเด้ แล้วก็ขึ้นบันไดกันไปต่อ ดูซิว่ามีอะไรอีกให้เราดู พามาดูร้านของโบราณโบราณกันนะ นี่มีรถพัดลม เกิดทันไหม เกิดทันไหม นี่นั่งเล่นกับจีบนี้ บรรยากาศท้องนาสวยดี เขียว เราก็ได้ขี่ม้าโยกกัน เดินไป เดินไป แล้วเราก็จะเดินลอดใต้ท้องช้างกันนะ นี่ช้างตัวใหญ่เลย รอช้าง จะเดินทางกันต่อไป ภาพงานสวยมาก ทุ่งนา เอ้า เจอรถทหาร บ้านพักทหาร โอ้ บ้านพักญี่ปุ่นไง ตอนนั้นที่มาทำสงครามโลกไง ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ใช่แน่ๆ เลย เอ้า เจอหมีป่า เดี๋ยวเราจะนั่งรถคันนี้หนีเจ้าหมีป่ากัน เอาขี่กันไปเลย ไป เดินทางไกล ไป ไป นี่ พาเดินไปดู ลงจากรถ พาเดินไปดูบ้านพัก เจอบ้านพักเราแล้ว เดี๋ยวเราจะขับรถคันนี้ไปไหม เฮ้ย ที่นี่ชักไม่ปลอดภัย เจอหลุมระเบิด ขี้วัวขี้ม้ามากมาย นี่ มันสวยมากเลย ขอถ่ายรูปคู่กับรถโฟล์กหน่อย ขอถ่ายกับบ้านหลังใหญ่หน่อย โอ้ ดูรถเกวียนนี่สิ ม้าอยู่นั่น และเครื่องบินอยู่นั่น เราไม่ไปนะ เจอระเบิดอีกแล้ว โอ้ย ทางมันเหนื่อยมาก ดูโต๊ะนั่งสิ ไม่มีคนเลย เงียบเหงา เศรษฐกิจไม่ดี ซาเล้ง ทันไหมเนี่ย ขี่ซาเล้ง